สวัสดีค่ะ G09 หนูอัง นางสาวอภัสราแก่นใจ จากสาขาการบัญชีค่ะ ประเด็นที่อังยกมาในวันนี้นะคะ คือเกี่ยวกับเพศทางเลือกค่ะ สำหรับตัวหนู หนูคิดว่าโลกควรเปิดรับเพศทางเลือกให้มากขึ้น ในปัจจุบันยังคงมีการล้อเลียนชาว LGBTQ หรือเพศทางเลือกในเชิงความแตกต่าง แปลกแยก โดยเฉพาะเรื่องรสนิยมทางเพศ การเหยียดเพศถือเป็นความรุนแรงที่แอบแฝงอยู่ในสังคม หลายคนถูกเหยียดหยามไม่ได้รับสิทธิที่พึงจะได้รับ หนูขอยกตัวอย่างเช่น การที่เพศที่ 3 ไปสมัครงาน แต่โดนปิดกั้น ไม่ได้รับโอกาสที่พวกเขาจะได้รับ เพราะว่าสังคมการทำงานหรือสถานที่บางที่ยังคงยึดติดกับเพศชายเพศหญิงอยู่ และยังที่ไม่พร้อมจะเปิดรับเพศทางเลือก เพราะเพศทางเลือกความสามารถก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเพศชายเพศหญิงเลย อังอยากลองให้ทุกคนลองเปิดใจรับฟัง ให้พื้นที่กับเพศทางเลือกดูนะคะ แล้วก็ในครั้งหน้าอังจะมาพูดถึง LGBTQ หรือบทบาทในสังคมยังไง ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram แล้วก็ฝากติดตามหรือเข้ามา support ด้อมของหนูได้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใน 30 Day Challenge SBAC Social Change นะคะ บ๊ายบาย